ครับคลิปนี้ก็มีวิธีการแก้ไขนะครับ แก้ไข หัวดอกสว่านเนี่ยหัวจับดอกสว่านเนี่ยนะครับ ถ้าคนไหนใจแล้วนะใจไปสักพักหนึ่ง ตัวนี้มันเป็นตัวที่ ได้มาติดกับเครื่องเนาะ พอดีใจมันมาเหมือนแล้วครับ ใจมันเหมือนแล้วทีนี้ ไอ้ เนี่ย มันจะมี คล้ายๆกับแหวนเนี่ยนะครับ ฮัดรอบนี่นะครับ แหวนฮับรอบเนี่ย เพื่อบ่ให้ลูกปืนนี่หลุดออกมานะครับ เนี่ย เพื่อบ่ให้ลูกปืนมันหลุดออกมา แหวนนี่มันบ่ใช่แหวนที่ว่า เชื่อมติดกันหมดมันจะมี ช่องว่างนิดหน่อยนะครับ พอดีหาใจไปปุ๊บเนี่ย ทีนี้มันเหมือนไปแล้วมันเสีย คือหามันใจได้ก็มันใจได้อยู่ นะครับพอใจปุ๊บเวลายกขึ้นมันจะหลุดเลยนะครับมันบ่อยู่ ก็เลยซื้อตัวใหม่มานะครับซื้อตัวใหม่มา ในราคา100 <laughs> ตัวนี้นะ ตัวใหม่นี่ซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วทีนี้แหวนตัวเนี้ยมันมาอยู่ใกล้กับ หูลูกปืนนี่นะครับ ทีนี้หูลูกปืนนี่ ไอ้ลูกปืนมันหายไป เพราะว่าแหวนตัวเนี้ยมันบังคับให้ลูกปืนหลุดออก วิธีแก้นะครับ ก็คือขยับแหวนเนี่ยช่องเนี่ย ให้มันห่างออกจาก หู ช่องลูกปืนที่อยู่นี่นะครับแค่นี้ก็ใจได้แล้วครับ เนี่ย ตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยมันใจได้ครับ ที่ซื้อใหม่มาเนี่ย ใจได้อยู่ครับ ใจได้อยู่ แต่ลูกปืนมันหายไปนะครับ ลูกปืนหายไปแล้วทีนี้มันก็จะทำให้ ดอกบ่ค่อยอยู่นะครับ นี่วิธีแก้ยังไงได้นี่ คือขยับแหวนมาทางเพศแล้วก็หาน็อตหาลูกปืนมาใส่แทนนะครับ ผมก็เลยจะ เอาตัวเนี้ย เอาลูกปืนนี้มาใส่นี่แทนนะครับ โดยที่ขยับแหวนเนี่ยออกมานะข้างๆแพร่แล้วก็เอากาวห่อนมาใส่ จะลองพอมันจะได้ก่อนนะครับ วิธีนี้จะแก้ได้ก่อน เดี๋ยวจะมารายงานนะครับ ครับก็ มีผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เป็นครูนี่มาช่วย ดูพอตัวแยกนะตอนนี้ก็จะได้เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณนะครับ ที่มีน้ำใจ แบ่งปันความรู้ ในการแก้ไขครั้งนี้ครับ ผมถือว่าทุกคนคือเป็นครูของเราทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ ปัญหาตัวแยกตัวนี้เนี่ย สว่านแยกตัวนี้มันปัญหาอยู่ที่ทุ่นครับ ครูผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจะอั้นนะครับ คือปัญหามันก็อยู่ที่ทุ่นครับ แก้ไขแล้ว แก้ไขแล้วใช้ได้แล้วตอนนี้ครับ